โอ้ Hello Fit check.
Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog อีกอันหนึ่งของเรานะคะ แล้วก็ vlog ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นธีม What I wear in a week ค่ะ รู้สึกเป็นความประทับใจมากเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากให้แชร์ชุดที่ใส่นะคะ อยากได้พิกัดชุดแล้วก็ชอบสไตล์การแต่งตัวมากเลย ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างเรียบ แบบว่าไม่ค่อยมี layer เท่าไหร่ เพราะว่าข้างบนสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งก็จบแล้ว แต่ก็ดีใจมากที่ทุกคนสนใจ คลิปนี้ก็เลยอยากจะรวมพิกัดเสื้อผ้าที่เราชอบใส่บ่อยๆ หรือว่าร้านที่ชอบสั่งบ่อยๆนะคะ ก็เป็น vlog สบายๆ พร้อมกับการป้ายยาเสื้อผ้าเหมือนเดิม หวังว่าจะ enjoy นะคะ และใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Day one มาก็คืออยากจัดเสื้อผ้าก่อนเลย เพราะว่ามันกองสูงกันไม่ไหวแล้ว ส่วนกิจกรรมของวันนี้ก็คือการจัดเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบนะคะ นี่ก็เลยจะเป็นชุดอยู่บ้าน อันนี้เสื้อบนเป็น Baby Tee ของ UNIQLO นะคะ แล้วก็ข้างล่างของร้าน Stylish กางเกงวอร์มน่ารักแล้วก็สบายมาก อ๋อ แล้วก็อยากแนะนำมากเพราะว่าเราชอบเสื้อ UNIQLO อันนี้มากนะคะ สาวๆ น่าจะชอบเหมือนกันเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้เขาจะมีฟองน้ำให้เราในตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวันที่สบายมากๆ เราก็จะไม่เจ็บหลังไม่เจ็บตะขออะไรตรงนี้ก็ใส่สบายๆไปเลย หรือว่าจะใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้คือบรรดาไม้แขวนเสื้อที่ซื้อมายังไงก็ใช้ไม่เคยพอ อันนี้จะมีเป็นแบบธรรมดาแล้วก็จะมีเป็นแบบที่เป็นไม้แขวนเสื้อผ้ากำมะหยี่เอาไว้แขวนพวกเสื้อกันหนาวหรือเสื้อแขนยาวนะคะ มันจะได้ถนอมแบบไหล่ขอบเสื้อ บางทีแบบลองเสื้อผ้าแล้วมันชอบรื้อออกมาเร็วๆ เพราะว่ามันลองสนุกแต่ว่ามันจะไม่สนุกตอนเก็บนี่แหละ <laughs> นี่ตัวนี้น่ารักไหม แล้วก็สำหรับเราข้างนอกเราก็จะไว้ใส่พวกแบบสเวตเตอร์อะไรที่ไม่ได้ใส่บ่อยจะอยู่ข้างนอกหมดเลย เนี่ย อันนี้ก็สเวตเตอร์ นี่ส่วนอันไหนที่เป็นกระโปรงยาวแบบนี้ หรือแบบว่าพวกกางเกงยีนนะคะ ก็จะเอามาแขวนตรงราวตรงนี้เพราะรู้สึกว่ามันเก็บง่ายแล้วก็หาง่ายด้วย เราก็พับไปแล้วก็งับเข้าไปเลย ทาดา เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่านาคิดว่าเดี๋ยวรอบต่อไปจะจัดให้มันเป็นสีมากขึ้น อย่างเช่นราวนี้กางเกงสีดำล้วน ราวนี้สียีนล้วน ราวนี้กระโปรงล้วน อะไรแบบเนี้ย เคยทำให้ดูไหมว่าราวแบบนี้มันสามารถแบบ คือมันเป็นสองแง่งใช่ไหม มันสามารถเอาแง่งนึงออกแล้วก็พับให้มันแบน แบบนี้ได้ มันก็จะแบบไม่กินพื้นที่นะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่แน่นมากก็แขวนไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ให้เป็นอย่างนี้ กระโปรง เนี่ยอันนี้แบรนด์เกาหลี อันนี้ก็เกาหลี นี่คือแบรนด์นี้เลยนะคะ เสื้อผ้าเขาจะมีความแบบว่ากุยกราย ถ้าเกิดนะจะไปเวิร์กช็อปหรือว่าแต่งอะไรที่มันดูมี layer น่ารักเป็นพิเศษ ก็คือจะมาจากแบรนด์นี้ทั้งนั้น เพราะว่าดีไซน์เขาน่ารักมากเลย เนี่ยดูเอี๊ยมอันนี้ดิ น่ารักแบบน่ารักมากเหอะ อันนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ ดูดิ ทำไมมีสีฟ้าเยอะจัง วันนี้ต้องไปทำธุระที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วนี่ก็คือชุดของวันนี้ จำไม่ได้ว่าเสื้อจาก ไอ จี ชื่ออะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะหาให้เจอ แล้วก็กางเกงอันนี้นะคะ เป็นแบบแนวขาม้ากระชับตัวนิดหนึ่ง ซื้อมาจาก Shopee ตัวนี้เป็นตัวโปรดอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่ามันรู้สึกใส่แล้วแบบเออ ขาลงขาเล็กพลางหุ่นนะเนาะ <laughs> ตอนแรกจะใส่รองเท้าผ้าใบ แต่ว่าวันนี้ฝนตกหนักมากก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นคัชชูแดงอันนี้แทนนะคะ ส่วนกระเป๋า นี่เอาเป็นใบนี้แล้วกัน เพราะวันนี้ของน่าจะเยอะ อันนี้ก็คือเป็นของ Stand Oil นั่นเอง แล้วก็รองเท้าสีแดง ขอให้ฝนไม่ตกได้ไหม หยุดได้ไหม อันนี้น่ารักนะ ธุระที่บอกว่ามาทำก็คือหาซื้อของขวัญให้พี่เกดนะคะ พี่เกดชอบแมวก็เลยดูก่อนว่ามีสินค้าอะไรที่เป็นแบบแมวแมวอีก อันเนี้ยแมวหนึ่งแหละ นี่ได้แล้ว วันนี้ค่อนข้างรีบแต่ว่าต้อง fit check ก่อน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆก็คือเป็นวันเกิดของอินอินนั่นเอง เอิมเขาไปกินกันแถวไหนนะ เออแถวเยาวราชนะคะ เป็นร้านอาหารสุด cozy น่ารักเนาะ แต่เอาจริงๆก็คือแต่งตามที่เราอยากแต่งกันแหละ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อตัวใน เป็นเสื้อตัวโปรดของเราที่เป็นเสื้อกล้ามสีครีม แล้วก็ข้างนอกอันนี้ค่ะมันเป็นเสื้อคลุมสั้นที่แบบเป็นถักเอยถักใจ ก็ไม่รู้สึกว่าร้อนมาก แล้วก็กางเกงนี่ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาข้างบนนำก่อนแล้วข้างล่างค่อยตามนะคะ ข้างล่างวันนี้ก็เลยเป็นกางเกงยีนขาม้านิดๆ แล้วก็กระเป๋า Stand Oil เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตัวให้เป็นน้องคาปิบาร่า อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทุกคนอาจจะเห็นบ่อยนะคะ ก็คือพวกเครื่องประดับส่วนใหญ่แล้วเป็นของ Valichain นะคะ เราชอบแบรนด์ Valichain มากๆเลย คือมันมาจากความขี้เกียจถอดเนี่ยแหละ <laughs> เครื่องประดับของ Valichain ทุกชิ้นจะสามารถใส่อาบน้ำอาบท่า ทาคงทาครีมอะไรได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ชอบมาก จะใส่ผ้าใบไป หรือว่าใส่คัชชูเหลืองไปดี เอ๊ะ หรือว่าใส่รองเท้าแตะไป ใส่แตะไปดีกว่า เพราะฝนอาจจะตกตัวละครหนึ่งค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
ตัวละครสองค่ะ
ตัวละครหลัก
เสียงอาจจะไม่ได้ยินเราจะแสดงละครกันนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่แอมให้มา แกะเลยไหม
ปกติเขาต้องเลือกก่อนว่าอยากได้ตัวไหนเอา
อ่ะ
อ๋อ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 
ชี้ชี้ให้กล้องดู
นี่เอาอันนี้ที่มีดินสออันใหญ่นะทุกคน
เดี๋ยวนะ ขอโทษมองไม่เห็น <laughs> มีชีสเบอร์เกอร์หรือว่าเอ่อ candy ก็ได้ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้มันก็ไม่เคยแก่ดิ
อาจจะเป็น teaspoon ปะ
อุ้ยมันคือตัวแลป่ะ อุ้ยน่ารักมากมันน่ารักมาก
อ๋อ น่ารักไหม ยังไงต่อนะนะ แล้วน้องจะยืนยังไงอ่ะ
น้องคือหน้าคว่ำเหรอ
อ๋อนั่นดิ
ซดกาแฟ
สดเกินมั้ง
ไหนดูกล่องสิ
อย่างนี้สดเกินมั้ง และนี่คือบรรยากาศร้าน และนี่คือ
อ๋อไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อันนี้เจอใครเนี่ย แปลกๆ อืม อืม
เออ
ดีอืมจริงจริงจริง
สายตาแวววาวครั้งแรก
พี่เกดชอบ
เนาะมันแบบชอบอ่ะ แบบแบบค่ะ ใช่นะก็คือใช่ใช่
ใช่ ดีค่ะเรียบ เลิศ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  เออ
เด็กๆครับ ทีเล็กครับ เอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว ไปเร็วไปไปกินขนมกันไป ไปลูกไปกินขนมดีกว่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเสียงบรรยากาศแบบนี้เราอยู่ที่บ้านชน <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือเสื้อยืดตัวโค้งของแบรนด์บอนนี่นะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีกางเกงยีนที่ถ้าเกิดนัดคิดอะไรไม่ออกนะก็จะใส่ตัวนี้ตลอดเลย สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน เอิ่มยีนตัวนี้นะก็ใส่ไปแล้วประมาณสิบวัน <laughs> เพราะมันสบายมาก เรารักกันใช่ไหมทีถึงพี่ไม่มีทาโร่ทีก็รักพี่ใช่ไหมใช่ไหมลูก ใช่ไหม ลูกแม่ อ๋ออยากได้ทาโร่โอเค เรามากินทาโร่กันสองคนดีกว่า ก็เราชอบทะเลาะกันไม่ใช่หรอ อ่ะที เป็นไงระวังคนเก่ง อร่อยไหมครับ อ่ะยืนขึ้นหน่อย ยืนขึ้น นี่ถ้าทะเลาะกันพี่จะไม่ให้กินแล้วนะ เห็นไหมทีเล็กเขามีมารยาทเนี่ยเห็นไหม เอา เอา อ่ะ โอ้แต่ละคน เหนื่อยแท้
Caught in every moment, I see the sun on your face. Hopeful eyes keep on growing. I love you more than words can say. There's nothing you could do.
วันนี้มีภารกิจมาซื้อของเข้าบ้านชนนะคะ มีโพยด้วย สำหรับโพยวันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกระดาษทิชชู่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็พวกของสดต่างๆที่จะไปซื้อตุนเข้าบ้านนะคะ แล้วก็อ๋อใช่อาหารหมาด้วย นี่ สำหรับหมาบ้านเราต้องเป็น Fit and Firm แล้ว เอื้อ
Never leave your side, even in the change. I won't walk away. Promise I'll stay.
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
Yeah. Promise I'll stay. If you could see what I see, lonely nights overcome. You'd be proud, yeah, believe me. You'd be proud. Child, you've already won. Yeah, there's nothing you could do to keep my heart from you.
อ๋อ วันนี้เราจะทำพวงกุญแจ แปดสิบเก้า บาทนะคะ
เหมือนเล่นแบบขายข้าวแกง
เออเออเออใช่ วันนี้มาลอยลูกปัดกับ
เกสรับเชิญสาขาชลบุรี
ใช่ใช่เราคือชาวชลบุรี โอ้น่ารักมากคือไม่มีความหมายเน้นความสวยงามเท่านั้น น่ารักอุ้ยน้องหันมาด้วย
หาดารา
หลังไหล
พาสเทลมาก
อ๋อได้ค่ะ โชว์ผลงานครับอุ้ยแขวนอย่างรวดเร็วอุ้ยของพี่เกดมัน practical มากเลยมันใช้ได้จริงมากเลยอะ อุ้ยแต่เขามีข้าวให้กินด้วยเนาะ
มีสั่งข้าว
หิวอ่ะ มา
ซูชิโร่
มา
ซูชิโร่
คิวต่อไปเราได้คิวเท่าไหร่ เฮ้ย
น่ากินอะหยิบไปแล้ว
หยิบเลย
เห็นแล้วมันน่ากิน
หยิบเลย วันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ได้กินซูชิโร่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมโต๊ะด้วย
หลังจากไปกินคนเดียวมาหลายคลิปใช่ และคนตัดที่ก็กินผ่านจอกล้อง มาหลายคลิป
ว้าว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 
วูวาม
วูวามค่ะ
วูวามมาก
ขนาดอันนี้เค็มแล้วหนูยังต้องแบบขอแอบจิ้มเล็ก
แต่ซูชิมันต้องจิ้มอ่ะ
ๆอืม ไข่ตุ๋น โอ๊ะ ตายแล้วแม่เอ้ย อันนี้คือกล่องเครื่องประดับที่ใช้บ่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นชั้นแบบนี้ นี่ ก็ไม่ได้จัดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นก็ให้ประจำแต่ละช่องไปเลย แล้วก็อันท้ายสุดก็จะเป็นพวกกิ๊บพวกโบใดๆ อันนี้เราจะติด อันนี้ เป็นวันที่หวานมาก Outfit check ค่ะ วันนี้เรามีออกไปทำธุระข้างนอกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปนั่งพิมพ์งานระหว่างรอแม่ ก็เลยกระเป๋าที่เอาไปจะต้องใบใหญ่หน่อย แต่ว่า เอาใบไหนไปดี ระหว่างใบนี้ หรือว่าใบนี้ แต่จริงๆสีเหลืองมันก็น่ารักนะ แต่รู้สึกว่ามันจะหวานเกินไปไหม หรือใบนี้ดี อันนี้คือกระเป๋าของโพลีนนะคะ เออใช้บ้างดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ใช้มานานแล้ว ให้คุ้มค่าตัวน้องหน่อย แต่ว่ามันน่าจะมีตัวห้อยสักหน่อยเนาะแต่อยากจะป้ายยาทุกคนมากเพราะว่าเนี่ยเป็นเสื้อปาดไหล่ตัวเก่งของเราเลยนะคะ จากใน Shopee ปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อปาดไหล่เพราะว่าแบบบางแบรนด์หรือบางตัวคือผ้ามันจะหนามากแล้ว ตรงเนี้ยมันมันแน่นอะทำให้รู้สึกว่าบางทีใส่แล้วตัวเรายิ่งตัน แต่ว่ากับตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าผ้ามันใส่สบายแล้วก็บางโอเคนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันยาวด้วย พอมันย่นๆอย่างนี้มันก็จะแบบเออใส่แล้วน่ารัก ส่วนกางเกงเป็นยีนสีเข้มขาม้านิดๆนะคะ อันนี้ก็จาก Shopee เหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าขาม้าทำให้ใส่แล้วขาเรียว คิดเองหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวกลับว่าจะไปกดอันนี้อีกสีหนึ่ง จะได้มาเป็นตัวเก่งด้วยกัน เดี๋ยวนี้กระเป๋าทุกอันมีตัวห้อยหมดคือเรื่องจริง แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเวลาจะห้อยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะคือการหล่นหาย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นะใส่ที่เป็นแบบเม็ดไข่ปลาแบบนี้ก็คือต้องมางับหัวอะไหล่เหล็กให้มันแบบบีบกันแน่นๆ อ่ะแน่นละ Let's go.
Hi <laughs> อันนี้คือชุดทำงานอยู่บ้านอีกชุดหนึ่งนะคะ หลายคนน่าจะได้เห็นกางเกงตัวนี้บ่อยเพราะว่าเป็นยีนเฟดเอวต่ำที่ดีมาก อันนี้เป็นเสื้อ Baby Tee ของ UNIQLO นะคะ แล้วก็ยีนสีเฟดเอวต่ำอันนี้คือของร้าน Stylist นั่นเอง จำไม่ได้แล้วว่ามีกางเกงร้าน Stylist กี่อันเพราะมันเยอะมาก แล้วก็จะบอกว่าอันนี้เป็นสไตล์ที่น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆที่สุดนะคะ เพราะอย่างเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยใส่กางเกงเอวสูงเท่าไหร่ชอบแบบใส่ปล่อยๆ อย่างนี้มากกว่า รู้สึกมันสบายพุงมากกว่า แล้วก็เสื้อ UNIQLO Baby Tee เป็นอะไรที่ความยาวพอดีกับการเอวต่ำแบบนี้มากๆ มันก็จะได้เป็นลุคนี้ คือถ้าเกิดอยู่บ้านนะมันก็สามารถที่จะใส่สบายกว่านี้ได้ แต่ว่านัดใส่ประมาณนี้ตลอดเผื่อแบบเราสามารถถ่ายคอนเทนต์อะไรได้ อย่างเช่นถ่ายสตอรี่ ถ่ายอะไรติดนิดติดหน่อยที่มันไม่ต้องเห็นหน้ามากอะไรเงี้ย การใส่ชุดแบบนี้มันก็จะพร้อมทำงานตลอดนะคะ วันนี้มีของมาส่งด้วยก็เลยจะเปิด unbox ให้ดูกัน เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่เราสั่งมานะคะ ตรงธีมคลิปนี้มากเลย แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าที่นัดสั่งบ่อยมากๆ ชื่อร้าน Peppermint นะ สีน่ารักจัง ผู้สาวกางเกง กางเกงอยู่บ้านตัวใหม่ของฉัน น่ารักมาก เอาไว้ใส่สบายๆ นี่ขนาดสั่งไซส์ L ใหญ่สุดและเอวสม็อกยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวนี้ไม่ชอบอะไรรัดเอวอะอยากใส่สบาย <laughs> อ่ะ กางเกงอีกตัวหนึ่ง จริงๆรู้สึกว่าต้องแอบลุ้นนิดนึงว่าไซส์กับสิ่งที่ได้อะมันจะตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าการสั่งออนไลน์แบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะวัดตามชาร์ตเขาดีแล้ว แต่บางทีแบบกางเกงแต่ละตัวชาร์ตถึงจะเป็นแบบเดียวกันแต่ขนาดมันก็ไม่เท่ากันนะ มันก็ต้องมีความลุ้นอยู่ โอ้ อันนี้ L ใหญ่ไปหรือเปล่า เนี่ย อย่างอันเนี้ย L เล็ก แต่อันเนี้ย L ใหญ่มาก <laughs> ตายแล้วเธอ โอ้ยอันนี้ใหญ่เกินจริง เอ๊ะ หรือว่าใส่ได้ อย่าประมาทเอวตัวเองเกินไป แต่อันนี้ก็คือจะมี detail ข้างบนแบบเป็นขอบขาวเหมือนเราใส่ซับในข้างในอีกทีนะคะ ก็น่ารักดี ก็อันนี้มีอีกสามตัว อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้คือเสื้อคาร์ดิแกนที่นัทใส่ไปฮ่องกง แต่ว่านัทตั้งแต่กลับมาจากไทยนัทหาไม่เจออีกเลย หายสาบสูญไปเลย งงว่ามันหลุดไปไหน ก็เลยสั่งมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีปาดไหล่สีดำ อุ้ย มีแถมโบผูกคอตรงนี้มาด้วย แล้วก็สีชมพูอันนี้คือ ว้าย น่ารักมาก แบบว่าเวลาที่เราใส่เสื้อข้างในสีขาวแล้วก็ยีนใช่ไหม แล้วก็เอานี้คลุม น่าจะแบบเป็นสีที่เข้ากันเธอ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สั่งมานะคะ จริงๆก็ถือว่าอยู่ในออฟฟิศเหมือนกัน เพราะว่าเราชอบสั่งอันนี้มากๆเลยก็คือกระเป๋าของ Homeland Studio นั่นเองครับ นัทชอบกระเป๋าโฮมแลนด์นะ มันแบกบ้านได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นทรงมากๆ ตัดเย็บดี กระเป๋าเป็นทรง โอ้ย น่ารักมาก แล้วก็หาอะไรมาห้อย แต่กระเป๋าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพกไปข้างนอกแล้วจะเอา iPad ไปด้วยก็คือ iPad ต้องใส่กระเป๋าแยก ลองเกงดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวต้องไปเจาะกระดุมก่อน เขาไม่ได้เจาะกระดุมมาให้ แต่ว่าถ้าเป็นเอวต่ำมันก็ มันก็ต่ำเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติสั่งไซส์ M มาเป็นเอวสูงมันก็จะสูงแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใส่ต่ำ มันต่ำแบบนี้ ต้องไปเจาะกระดุมก่อน วันนี้ทำงานที่บ้านนะคะ ถ่ายคอนเทนต์อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแต่งหน้า แต่ว่าชุดก็จะมีความชิลสบายๆ ขยับเขยื้อนง่ายนิดนึง เพราะว่าวันนี้เป็นคลิป TikTok อันเล็ก แล้วก็มี photo ใน Facebook ด้วย เอาสบาย เอาเดินเหินสะดวกเป็นหลัก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งทำงาน artwork เพื่อลง photo ใน Facebook กันนะคะ อันนี้น่ารักไหม โอ้ โอ้ แม่เอาใหม่ เสื้อตัวโค้งก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า comfort zone ของเรามากๆ อันนี้เป็นสีเบจจาก UNIQLO นะคะ แล้วก็ กางเกงยีนที่แบบว่า fade ตรงนี้นิดนึง อันนี้จาก Shopee ปกติเวลาทำงานแบบนี้ก็คือจะทำในแอป Procreate นะคะ สีอะไรดี อืม เสร็จแล้วจ้าทุกคน นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ก็คือแต่ละใบ เขียนพิกัดทำอะไรให้เรียบร้อยแบบนี้ อันนี้ก็คือไปลงใน Facebook เรียบร้อยนะคะ เรารู้สึกว่าสถานที่ในการแปะพิกัดอะไรต่างๆที่แปะได้สนุกแล้วก็ครบที่สุดก็น่าจะเป็น YouTube ใต้คลิป ไม่ก็เพจ Facebook นี่แหละ อย่างถ้าเกิดเป็น ไอ จี Story มันจะแปะได้แค่แบบหนึ่งลิงก์ต่อหนึ่ง Story ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันไม่สะใจเลยนะคะ เอาจริงๆเราเข้าใจนะ เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากไปช็อปตาม เราก็แบบจะมีความรู้สึกว่ามันต้องกดตรงไหนอะอยู่ตรงไหนกดง่ายๆยังไง เราก็อยากได้พิกัดที่มันกดช็อปได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ นอกจาก Facebook ใช่ไหมที่เราแปะไปมันก็จะมีไฮไลท์ ไอ จี ที่ก็จะมีพวก outfit หรือถ้าเกิดบางทีหาอะไรไม่เจอหน้า ไอ จี ของเราอะมันจะมี Open Link อยู่ อย่างนี้ใช่ว่าถ้าเกิดทุกคนกดไปตรงหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ตรงลิงก์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็น Open Link ที่มีรูปภาพแล้วก็พิกัดอะไรให้ เราก็จะแปะไว้ง่ายๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่แปะพิกัดง่าย แล้วภารกิจของวันนี้ก็ยังไม่หมดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ หกจุดหก นะคะ ก็เลยมีหน้าที่ที่ต้องทำก็คือการป้ายสารพัดของให้กับทุกคน นี่ก็เลยเปิดเป็น คิว แอนด์ เอ ใน ไอ จี แล้วก็ตอนนี้กำลังแปะอยู่นะคะเอาจริงๆก็เพลินนะ <laughs> นั่งแปะพิกัดอะไรน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็งงว่าฉันก็ช็อปเยอะขนาดนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นฉันจะช็อปคนเดียวไม่ได้ เก่งมากลูกชิ้น อันนี้เป็น fit check ชุดนอนแล้วกันนะ ก็ทั้งชุดนะคะเป็นของแบรนด์ Bonnie นั่นเอง จริงๆนะเป็นคนที่ขี้ร้อนแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นผ้าแบบนี้ที่ลื่นๆอย่างนี้ก็คือใส่นอนแล้วมันก็รู้สึกสบายดีนะคะ แล้วเราก็กำลังอยู่ในโครงการคืนความสุขช่วงตอนกลางคืนอยู่ค่ะ <laughs> นี่ปกติก็ไม่ค่อยแบบว่าได้เล่นเกม Nintendo เท่าไหร่ แต่ว่าพอเจอเกมชินจังเข้าไปก็คือแบบ มันน่ารักน่าเล่นสุดๆไปเลย เก่งมาก อย่างนั้นขอจบ vlog ด้วยวันนี้เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตาม Vlog Week ในธีม What I Wear นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้สีสัน บนเตียงจะเยอะเป็นพิเศษ <laughs> ยิ่งถ้าเกิดใส่เสื้อที่เป็นเซตของร้านอะไรเงี้ยจะยิ่งสีสันเป็นพิเศษ